สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้รีวิวนะคะที่ Channel M&N FORD นะคะสำหรับวันนี้นัตตี้จะพาทุกคนมาพบกับนี่เลยค่ะ จอดอยู่ข้างๆนัตตี้คันนี้นะคะ จะเป็นกระบะ Ford Ranger นะคะ รุ่น Wildtrak คันที่จอดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นตัว 4x4 ที่มาพร้อมกับฝาปิดกระบะท้ายไฟฟ้านะคะ ราคารถนะคะจะอยู่ที่ 1,295,000 บาท ส่วนสีนะคะที่เป็นสีพิเศษต้องเพิ่มราคาจากตัวรถมา 10,000 บาท ก็จะเป็นสีส้ม ก็คือรวมไปเสร็จแล้วราคารถจะอยู่ที่ 1,305,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับชุดแต่ง กันชนหน้าและกันชนท้าย Hamer นะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาไปรับชมชุดแต่งรอบๆคันของคันนี้กันนะคะ สำหรับ Wildtrak นะคะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ 2.0 ลิตรนะคะ ซึ่งตัว 4x4 เนี่ยแรงม้านะคะ สูงสุดจะอยู่ที่ 213 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ ไม่รอช้าดีกว่านัตตี้พาไปรับชมชุดแต่งรอบคันของคันนี้กันนะคะ แบบว่าคือแต่งออกมาให้กับลูกค้าอย่างลงตัวแล้วหล่อแบบคือถือว่าหล่อหล่อมากเลยค่ะคันนี้นะคะ เริ่มจากทางด้านหน้าเลย ทางด้านหน้าที่เห็นตรงนี้เลยนะคะ ตัว FORD ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับไฟ LED ให้ด้วย 3 จุดเลยนะคะ ตัวนี้ สีของตัว FORD นะคะ สามารถเลือกสีได้ อยากได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ หรือว่าเป็นโทนดำเลยให้ดูดุขึ้นมานะคะ สามารถเลือกได้เลย ทางด้านล่างนะคะที่เห็น Hamer ตรงนี้นะคะ จะเป็นกันชนหน้าของ Hamer นะคะ ที่มาพร้อมกับห่วงลากจูง ตัวนี้เลยสีแดงๆนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ Hamer ก็ถือว่าเป็นยี่ห้อที่เป็นชั้นนำยี่ห้อหนึ่งเลยนะคะ ของประเทศไทย ตัวเซ็นเซอร์นะคะที่มากับกันชนหน้า เราถอดเปลี่ยนกันชนหน้าให้กับลูกค้า แต่ตัวเซ็นเซอร์เราก็ยังคงย้ายนะคะ เข้ามาติดตั้งให้ที่ตัว กันชนหน้าของ Hamer เช่นกัน ทางด้านบนฝากระโปรงเลยตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสกู๊ป ทรงสูง ลูกค้าสามารถเลือกได้อยากได้เป็นทรงสูงหรือทรงเตี้ยทำสีเดียวกับตัวรถ หรือว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำก็ทำได้เช่นกันนะคะ ก็เรียกง่ายๆว่าเหมือนเป็นสี two-tone ค่ะ ต่อมาตรงไฟนะคะ สังเกตไฟใกล้ๆตรงนี้นะคะ จะมี เป็นไฟ 3 ขีดเดี๋ยวจะเปิดให้ดู เป็นไฟ 3 ขีดแบบมัดแตงนะคะ ตัวนี้ก็จัดเปลี่ยนเพิ่มให้กับลูกค้าขึ้นมานะคะ ก็ทำให้มองดูตัวรถดูสวยขึ้นนะคะ ดูมีมิติดูสวยมากขึ้น ครอบไฟหน้าด้วยนะคะ เป็นสีดำด้าน เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างนะคะ คันนี้ เปลี่ยนแม็กยางแบบว่าหล่อมากเท่มากนะคะ ตัวนี้นะคะแม็กยางแม็กจะเป็นขอบ 20 นะคะ ซึ่งเดิมๆจากตัวรถของเราอะค่ะจะเป็นขอบ 18 คันนี้ลูกค้า request แม็กกับยางมาเองเลือกลายแม็กยางมาเองแล้วก็อาจจะมีเพิ่มค่าใช้จ่ายนิดหน่อยในตัวเปลี่ยนแม็กยางนี้นะคะ เป็นแม็ก Fuel ขอบ 20 นะคะ แล้วก็ยางจะเป็นยาง bf ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ 275/55 นะคะ R20 ค่ะ ก็ตัวยาง bf ก็ถือว่าค่อนข้างที่มีความ การลุยนะคะ การลุยมีความแข็งแรงและคงทนได้ดีนะคะ สามารถใช้ได้ยาวๆนานๆเลย วิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับคิ้วล้อหมุดนะคะ ขนาด 6 นิ้วเป็นหมุดหลอกนะคะ นัตตี้นะคะจะไม่ได้เจาะตัวหมุดลงกับตัวถังรถของลูกค้านะคะ มาด้านข้างของประตูกันบ้างตรงนี้เลยสีดำๆแผ่นใหญ่ๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกาบข้างของประตูนะคะ ใส่แล้วก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยได้เช่นกันนะคะ บางทีลูกค้าเปิดประตูเนาะประตูรถอาจจะไปโดนเสาตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยให้ด้วย ข้อมือเปิดก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยเช่นกันนะคะ Wildtrak นะคะก็จะมาพร้อมกับกระจกมองข้าง มีไฟด้านข้างแล้วก็ไฟส่องสว่างข้างตัวรถให้ด้วยตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของ ความปลอดภัยบางทีลูกค้าจอดรถในที่มืดนะคะ อาจจะมองไม่เห็นมีสัตว์มีพิษจอดอยู่ข้างรถเราก็จะมองเห็นก่อนเลยนะคะ ราวหลังคามาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ตัวนี้ sport bar นะคะ sport bar ก็มาจากโรงงานเลย ก็เรียกง่ายๆว่าคันนี้แต่งให้แบบว่าลายสติกเกอร์อาจจะไม่มีให้ดูโหดนะคะ แต่ว่าตัวรถด้วยชุดแต่งที่แต่งเข้าไปแล้วค่ะรถเราดูโหดแล้วก็ดูดุมากยิ่งขึ้น ตัวนี้นะคะที่พูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิป ฝาปิดกระบะท้ายไฟฟ้าใช้งานยังไง เดี๋ยวนัตตี้สาธิตให้ดูสามารถเปิดปิดได้ 3 รูปแบบนะคะ 1เลย ที่กุญแจค่ะ ตัวนี้ ก็ตัวฝาปิดนะคะ กระบะท้ายไฟฟ้าตัวนี้กันน้ำได้นะคะ แล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้พอสมควรนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ปิดนะคะ กดที่รีโมทเช่นกัน ฝาท้ายเราในรุ่น Wildtrak ก็จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ เปิดปิดอีกวิธีหนึ่งตรงนี้เลยค่ะง่ายๆ แล้วก็วิธีที่3นะคะก็คือเปิดจากตรงปุ่มตรงคนขับนะคะ ตรงฝั่งคนขับจะมีปุ่มเปิดปิดให้นะคะ ตัวนี้เวลาลูกค้าแบบว่าขนของใส่ของอะค่ะกันน้ำได้อย่างดีเลย เพราะว่ามันจะเป็นตัวของเราอะค่ะ รุ่นนี้จะเป็นฝาปิดกระบะท้ายที่มาจากไฟฟ้ามาจากโรงงานเลยนะคะ กระบะท้ายตัวกระบะ liner ก็เป็นกระบะ liner เข้ารูปที่มาจากโรงงานเลยเช่นกัน นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวข้อมือเปิดฝาท้ายนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอย ไฟนะคะ ไฟท้ายของเราจะเป็นไฟท้าย LED แบบ ตัว C นะคะ ก็เพิ่มทำให้รถนะคะ คนที่ขับรถตามหลังเราอะค่ะ เวลาเราเหยียบเบรกไฟเนี่ยเฮ้ยเราใส่ไฟคันนี้ไฟอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำให้รถดูเด่นขึ้นเนาะจ้ะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ ทางด้านล่างตรงนี้จะเป็นกันชนท้ายของ Hamer เช่นกันนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ค่อนข้างมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะของยี่ห้อ Hamer เซ็นเซอร์นะคะที่เราถอดเปลี่ยนจากตัวเซ็นเซอร์ของตัวกันชนท้ายของโรงงานออก เราก็ย้ายมาใส่ที่ตัวกันชนท้ายนะคะ ให้กับลูกค้าด้วย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูภายในนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวกุญแจก่อน กุญแจตัวนี้นะคะ ในรุ่น Wildtrak นะคะ จะเป็นกุญแจ keyless ซึ่งมากับพร้อมกับระบบที่เป็น push start มาให้แล้วด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะรถเรากำลังทำการล็อกอยู่ เพียงแค่ลูกค้านะคะพกกุญแจติดตัวเท่านั้นเอง เปิดประตูรถได้ง่าย ๆ มากค่ะ แค่คล้องมือลงไป ตัวนี้ รถก็สามารถทำการเปิดได้แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเปิดประตูรถนะคะ เราสามารถตั้งได้ว่าอยากจะให้เปิดเฉพาะในฝั่งคนขับบางทีลูกค้าผู้หญิงเดินทางคนเดียว เปิดในฝั่งคนขับบานเดียวก่อนก็ได้ หรือจะตั้งให้เปิดพร้อมกันได้เลยทั้ง 4 บานนะคะ ถ้าทำการล็อกรถง่ายๆเช่นกันค่ะ เพียงแค่ใช้นิ้วโป้งสัมผัสกับ ตรงตัวมือเปิดตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ รถก็จะทำการไปดูทางด้านในกันค่ะ สำหรับในรุ่น Wildtrak นะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวนัตตี้ขออนุญาต ไปสาธิตให้ดู ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า สามารถเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ แล้วก็ขึ้นลงได้ปรับได้ตามสรีระของผู้ขับขี่เลยนะคะ พนักพิงก็ปรับได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ เบาะหนังนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำเดี๋ยวนัตตี้พาดู เบาะจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานแล้วนะคะ ตัวนี้ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีส้ม มีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak ปั๊มอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แต่งขีบสีส้มที่ตัวเบาะด้วย นะคะ คอนโซลนะคะก็จะเป็นคอนโซล หุ้มหนังเดินด้ายสีส้มเช่นกันค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยสีดำเดินด้ายสีส้มเช่นกันนะคะ ไฟหน้าของตัวรถนะคะ จะเป็นไฟหน้าออโต้นะคะ สามารถปรับได้ตรงนี้เลย ตรงปุ่มตรงกลางนะคะ จะเป็นตัวปรับ ระดับไฟนะคะ สามารถปรับเองได้เลยนะคะ อยากได้ระดับสูงต่ำขนาดไหน เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะคะ กุญแจปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ จะอยู่ตรงนี้ นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าจอกันค่ะ หน้าจอในรุ่นนี้จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาด 8 นิ้ว ซึ่งมาพร้อมกับ Sync 3 สามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะคะ จะเป็นการใช้งานภาษาไทยแล้วสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายเลย ตัวแอร์นะคะ สามารถปรับแยกได้อิสระซ้ายขวา นะคะ อยากได้องศาที่เท่าไหร่ในฝั่งผู้โดยสาร ฝั่งคนขับอาจจะหนาวเป็น 26 27 อย่างเงี้ยค่ะ สามารถปรับแยกได้เลยนะคะ ระบบนำทางมีมาให้ด้วยเลยนะคะ ระบบนำทางของเราจะค่อนข้างมีความแม่นยำ เพราะว่าจะเป็นระบบนำทางแบบดาวเทียม ตัวนี้ระบบช่วยโทร นี่ค่ะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ จะเป็นระบบที่ลูกค้าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไว้นะคะ จะเป็นระบบที่ ในกรณีที่รถชนนะคะ แอร์แบ็กแตกนะคะ หรือระบบจ่ายน้ำมันถูกตัด ระบบตัวนี้ที่เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เอาไว้อะค่ะ จะโทรออกไปที่หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน 1669 ให้กับลูกค้านะคะ อัตโนมัติเลยนะคะ ก็จะทราบพิกัดเลยนะคะว่าเราเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่ไหน มาดูปุ่มทางด้านล่างบ้างนะคะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องเสียงพวกนี้ค่ะ แอร์ก็สามารถ เปิดปิดที่ตัวด้านล่างตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ มีช่องเสียบ USB ให้ 2 ช่อง ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงที่ด้านล่างตรงนู้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับโหมด นะคะ ในตัวขับ 2 หรือขับ 4 เนี่ยค่ะ ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ กระจกตัดแสงอัตโนมัติ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ไฟหน้าออโต้ ทางด้านบนสีดำๆแบบนี้นะคะ ก็คือเรากุหลังคาสีดำมาให้แล้ว ตัวนี้จะเป็นช่อง เก็บแว่น ก็ภายในของ Wildtrak อะค่ะ จะดู หรูหรา ก็จะออกแบบมาให้ดู Sport ดูหรูนะคะ นี่เลย เบาะแถวหลัง ก็ค่อนข้างจะมีความกว้าง มากเลยทีเดียวนะคะ ก็ดูรอบๆนะคะ ภายในกันไปแล้ว เดี๋ยวสาธิตให้ดูพวงมาลัยไฟฟ้าของเรากันบ้างนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ขณะที่เราจอดรถอยู่หรือวิ่งด้วยความเร็วต่ำนะคะ พวงมาลัยสามารถหมุนได้ที่นิ้วเดียว เลย แต่พวงมาลัยนะคะ จะหนักหน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นอันตรายขณะขับขี่นะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะคะ ก็พารับชมนะคะ รอบๆคันกันไปแล้วของ Ranger Wildtrak 4x4 นะคะ ที่มาพร้อมกับฝาปิดกระบะท้ายไฟฟ้า ชุดแต่ง Hamer กันชนหน้ากันชนท้ายนะคะ ลูกค้านะคะท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดหรือสนใจรถยนต์ฟอร์ดอยู่นะคะฝากไว้เลยค่ะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ชุดแต่งอยากได้แบบไหน แคมเปญโปรโมชั่นแบบไหนนะคะ ดอกเบี้ย 0%ส่วนลดอะไรพวกนี้นัตตี้มีสามารถจัดให้ลูกค้าได้หมดเลยตามความต้องการของลูกค้านะคะ ขอเพียงแค่ทักมาคุยกันนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ เบอร์โทรลิงก์ Line นะคะ แล้วก็เป็น location ของโชว์รูมที่นัตตี้ทำงานอยู่ฟอร์ดมหานครออโตโมบิลสาขารังสิตนะคะ แล้วก็ง่ายเลยนะคะ ลูกค้าแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน QR code ทางด้านข้างนี้นะคะนัตตี้จะมาไล่ตอบทุกคำถามและทุกปัญหาเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Channel M&N FORD นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะถึงช่องทางที่จะติดต่อนัตตี้นะคะ หรือว่าไปรับชมอัปเดตการทำงานอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆของนัตตี้ได้ที่เพจ Facebook นะคะ Ford Promotion โดนใจนะคะ วันนี้นัตตี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เพราะว่าต้องไปเตรียมส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ